นี่นี่ก็คือควรจะติด มัน เฮียสีสวยว่ะแม่ เช้าตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Narunulee วันนี้นะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เราจะไปย้อมผมนะคะแล้วย้อมผมสีนี่นี่ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็คือนิกาโอ
เราจะใช้ทั้งหมด ห้า ขวด ก็คือจะมี
ห้าขวด
สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอัน เก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าเปอร์เซ็นต์
สองอัน แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ อีกสองอันจะใช้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าซื้อมาก่อน
insert ก่อน สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะจะใช้ก่อนเพื่อให้สีมันอ่อนก่อน สิบสอง เอ้ยเขาเรียกว่า สิบสองกับเก้า แต่พอสีอ่อนแล้วก็ค่อยใช้หกไปเริ่มกัน
I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you're so salty? I'll still take a bite.
Okay. You can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle?
เย่ มาแล้ว สีผมรอบแรกที่เราจะได้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือควรจะติด <laughs> แล้วข้างหน้าก็คือเคยกัดมาแล้วรอบหนึ่ง ก็เลยติดง่ายชิป ก็มาลุ้นกัน
ว่ารอบสองจะเป็นยังไง
รอบนี้ รอบนี้อาจจะมีฟอยล์มาช่วย สงสัยอาจจะมีรอบสาม
We be faster than Django.
Okay, I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you're so salty?
ง่วงเหรอ
อืม
ทำมากี่ชั่วโมงแล้วครับ
ตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามสี่ห้า
หมดหมดแรงแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ติดกันอยู่ที่ว่ามัน มันจะขาวไหมนะคะ เราเรามาร้องเพลงกันหน่อยดีกว่าค่ะ What's up เจบี
เพี้ยนนะเพี้ยนนะ
เธอจะทิ้งทองค่ะ อาจจะหิวเขาแหละ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า อ้าวไปต่อ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ก็ ว่ากูเพี้ยนปะ อุ้ยสีเหมือนกันแล้วดูสิทำแค่ตรงนี้ ไปแล้ว เหลืองแล้วค่ะ ดีใจ
แต่ข้างหลังเหลืองแล้วอะ
ดีใจ
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Ah. Okay.
ยังอีก
บอย
ยังไม่เสร็จอีก
มาแล้วค่ะทุกคน มา คือทุกคนก็เห็นแค่นี้ใช่ปะ แล้วทุกคนก็จะคิดว่า ไอ้เฮียสีสวยว่าแม่งสวยมากวิทำได้ไงแต่อยากให้เห็นทั้งหมด แอบเฟลนะ แต่ก็คือมันก็ได้สิ่งที่เราต้องการนะ ก็คือตรงนี้ คือสีตรงนี้เราเคยย้อมอย่างนี้มาใช่ปะเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู แล้วมันแบบเหมือนเคยเคยฟอกมาแล้วอะแต่คือตรงเนี้ยเราย้อมดำมา ได้ประมาณสักห้าหกเดือน ก็คือเออไม่แปลกใจที่มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็คิดว่าถ้ากัดอีกรอบ ผมก็จะเสียมาก แล้วคืออันนี้ก็คือไม่ได้ลงสีเลยนะ ใช้ยาม่วงผสมกับโรแลน แล้วก็หมักไว้ แล้วคือแบบมันแตกหน่อได้ไงวะ ไปเดี๋ยวเราจะไปเป่าผมกัน เราไปดูตอนเสร็จกันดีกว่า ก็นี่นะคะก็เป็นสีผมหลังจากย้อมสองรอบเนาะ เอ้ยไม่ใช่ย้อมสิ ฟอกสองรอบ ก็เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์มาดูกันค่ะ ก็สีก็มาส่งพอดีนะคะ ก็เป็นกัดเหมือนเดิม แต่ว่าใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ คู่กันนะ แล้วก็จะใช้แม่สีของนิกาโอเหมือนกัน แล้วก็คู่กับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ตอนแรกเราก็ต้องไปสระผมกันก่อน ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ทำการแบ่งผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตลกปะ เราจะย้อมแค่ปลายนะคะ เพราะเห็นไหมว่า ปลายมันไม่ติด
I wanna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you so salty?
You sure you can handle? Okay. We can take my Lambo. Okay. I'll put on.
แล้วก็โอเคนะคือสีมันเท่ากันแล้วอะดีกว่าตอนรอบแรกใช่ปะ กัดรอบที่สามก็โอเค complete เดี๋ยวจะสระอะไรม่วงๆอะนั่นแหละ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะขาวขึ้น แล้วพอขาวขึ้นเราก็จึงจะลงสีนะคะแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นสีอะไร ทุกคนเห็นปะเห็นปะเห็นปะอย่าลิดอย่าลิดอย่าลิดครับอย่าลิดอย่าลิดอย่าลิด บ๊ายบาย
On a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.